สวัสดีครับ สี่ ตัวน่าเชียร์น่าลุ้นประจำวันที่ สิบสอง ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ อยู่กับช่องมิกดูบอลนะครับ ก็ก่อนอื่นที่เราจะไปรับชมรับฟังบทวิเคราะห์ต่างๆของค่ำคืนวันนี้ครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องมิกดูบอลด้วยนะครับ ก็เรามาเริ่มคู่แรกกันเลยนะครับ คู่แรกก็จะเป็นทางด้านสเปนนะครับ พบกับทางด้านเดนมาร์กนะครับ คู่ที่สองก็จะเป็นทางด้านโครเอเชียพบสกอตแลนด์ คู่ที่สามก็เป็นทางด้านโปแลนด์พบกับโปรตุเกส และคู่สุดท้ายของค่ำคืนวันนี้ก็จะเป็นทางด้านเซอร์เบียพบสวิตเซอร์แลนด์นะครับ เรามารับชมรับฟังบทวิเคราะห์ของคู่แรกกันเลยนะครับ คู่แรกก็เป็นทางด้านสเปนครับที่จะเปิดสนามเอสตาดิโอเอสเอนริเกโลเกเดมูเซียนะครับ ที่จะ พบกับเดนมาร์กครับในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีครับ คู่หลักคู่เน้นของเรานะครับ ก็เป็นทางด้านฟอร์มเรามาดู ผลงาน ตารางคะแนนของทั้งสองทีมกันเลยนะครับ ผลงานตารางคะแนนของทั้งสองทีมนะครับ ก็เป็นทางด้านเดนมาร์กนะครับ ที่ชนะ สอง นัดรวดเลยนะครับ แข่ง สอง นัดชนะ สอง นัด ยิงได้ถึง สี่ ลูกนะครับ มี หก คะแนนนะครับ ส่วนเจ้าบ้านอย่างสเปนนะครับ ก็แข่ง สอง นัดนะครับ ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง ครับ ยิงได้ สี่ เสีย หนึ่ง ครับ ก็ผลต่างของประตูอยู่ที่บวกสามครับ มี สี่ คะแนนนะครับ ก็คู่นี้เป็นศึกชิงจ่าฝูงกันนะครับ หากมีผลแพ้ผลชนะนะครับ แล้วเรามาดูผลงาน ห้า นัดหลังของทีมชาติสเปนกันเลยนะครับ ทีม สเปนนะครับก็ ห้า นัดหลังก็ชนะมาถึง สี่ นัดรวดเลยนะครับ ก็ สอง นัดหลังสุดก็ ชนะ สวิตเซอร์แลนด์มาที่ สี่ ประตูต่อหนึ่งนะครับ แล้วก็เสมอกับเซอร์เบีย ศูนย์ ประตูต่อศูนย์นะครับ ในรายการนี้นะครับ ส่วนทางด้านทีมเยือนอย่าง เดนมาร์ก เดนมาร์กเนี่ยฟอร์ม สอง นัดหลังเนี่ยเพิ่งกลับมาชนะรวด สอง นัดติดต่อกันเลยนะครับ และหวังว่า เกมนั้นเนี่ยจะทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องไม่เสมอหรือแพ้นะครับ ผมมองว่า ก็ สอง นัดหลังสุดในรายการเนี่ยก็ชนะสวิตเซอร์แลนด์มาที่ สอง ประตูต่อศูนย์ ชนะเซอร์เบียมา สอง ประตูต่อศูนย์ เช่นเดียวกันครับ เรียกได้ว่าเกมรับเนี่ยเหนียวแน่นครับ เกมรุกก็ยิง คู่แข่งได้ สอง ลูกทั้ง สอง เกมเลยนะครับ ส่วนทางด้านการพบกันของทั้ง สอง ทีมนะครับ หรือ Head to Head ครับ Head to Head ก็เป็นทางด้านสเปนครับที่มีผลงาน เหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับ เพราะว่า สองสาม นัดหลังหลังสุดเนี่ยก็เป็นทางด้านสเปนครับที่คว้าชัยมาได้นะครับ ก็นัดล่าสุดต้องปี สองพันแปด เลยทีเดียวครับ เป็นทางด้านสเปนครับที่ชนะเดนมาร์กมาที่ สาม ประตูต่อศูนย์เลยครับ ก็เรามาดูความพร้อมก่อนเกมของทั้งสองทีมกันเลยครับ ความพร้อมและ คาดว่าผู้เล่น สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนนี้ครับ เริ่มที่ทางด้านสเปนก่อนเลยครับ หลุยส์ฟูเอนเต้นะครับ ก็กุนซือของทัพสเปนนะครับ ก็มีแข้งที่ตกหล่นหลายรายนะครับ เพราะ ในรอบนี้มีนักเตะที่มีอาการบาดเจ็บนะครับ มีทั้งโรดี้ ดานิเอล คาบาคาวนะครับ ที่มีอาการบาดเจ็บหนักเข้ามารบกวนนะครับ ส่วนทางด้านนิโก้วิลเลียมกับ โรบินเลอร์มองนะครับก็ต่างไม่สมบูรณ์ครับก็ไม่ถูกเรียกมาติดทัพในครั้งนี้เช่นเดียวกันครับส่วนทางด้านการจัดทัพนะครับพวกเขาก็จะมาในระบบ สี่ สาม สาม เช่นเคยนะครับโดยจะมีผู้รักษาประตูเป็นดาวิดลายานะครับก็คู่เซนเตอร์ข้างในก็จะเป็นทางด้านเปาคูบาซี่นะครับยืนคู่กับเอมิลิกลาป็อกนะครับแบ็คทั้งสองข้างก็จะเป็นเปโดเปโล เปโดเปาโลนะครับแล้วก็อเล็กกิมมาโดนะครับก็กลางสามตัวที่จะผัดกัน ลุกผัดกันรับนะครับก็เป็นทางด้านเปดี้มาตินซู ซูบิเมนดี้นะครับฟาเบียนหลุยนะครับและสามประสานแดนหน้าก็จะเป็นทางด้านลามีนยาเมาอัลโลมูลต้านะครับแล้วก็ เยเรมี่ปีโน่นะครับส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างเดนมาร์กนะครับนายใหญ่แคปเปอร์ฮูมันฮูมันนะครับก็ยังคงยึดติดแกนหลักจากกลุ่มผู้เล่นหน้าเดิมๆครับเมื่อ การเรียกทัพรอบที่แล้วนะครับก็ไม่มีแข้งในที่มีปัญหาแล้วครับหรือไม่มีอาการบาดเจ็บใดๆเลยครับส่วนด้านการจัดทัพของพวกเขานะครับก็จะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูก็จะใช้เป็นแคปเปอร์ชไมเคิลนะครับหลังสามตัวก็เป็นยูอาร์คิมแอนเดอร์สันนะครับ ยานิกเวสการ์ดนะครับวิกเตอร์เนลสันนะครับส่วนขยับขึ้นมาตรงกลางครับสี่ตัวนะครับก็ทางซ้ายทางขวาครับก็จะเป็นทางด้านอเล็กซานเดอร์บาร์นะครับก็จะยืนเป็นทางขวาครับส่วนทางซ้ายก็จะเป็นทางด้าน วิกเตอร์คิตเทนเซนนะครับส่วนคู่ในสองตัวก็จะเป็นเมอร์เทนฮูมันนะครับแล้วก็ยืนคู่กับปีแอร์เอมนิกฮอยเบิร์กนะครับ ส่วนแนวลุกหลังกองหน้าสองคนก็จะเป็นทางด้านมิเกลดัมสตาร์นะครับแล้วก็อัลเบอร์กอแบกนะครับส่วนหน้าเป้าวันนี้ก็จะเป็นทางด้านยูซูฟโพเซนนะครับ ส่วนเรามาดูตลาดราคากันเลยนะครับตลาดราคาที่เปิดมานะครับก็เป็นทางด้านสเปนนะครับที่ต่อมาที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดห้า นะครับหาก อยู่ฝั่งเจ้าบ้านก็เชียร์เพียงหนึ่งลูกไม่เพียงพอนะครับหากมาเพียงชนะเพียงหนึ่งลูกก็จะทำให้เสียครึ่งหนึ่งนะครับถ้าเชียร์ฝั่งเจ้าบ้านต้องลุ้นลูกที่สองครับเพื่อจะ คว้าชัยในราคาตลาดครับส่วนทางด้านอยู่เจ้าบ้านเอออยู่ทีมเยือนนะครับขอไปอยู่ฝั่งทีมเยือนเนี่ยก็ ลุ้นแพ้ได้ครับแต่ว่าไม่ไม่เกินหนึ่งลูกนะครับก็ ลุ้นกันยาวๆครับหากอยู่ฝั่งทีมเยือนครับส่วนทางด้านตลาดราคาสูงต่ำนะครับที่เปิดมาก็เป็นทาง เปิดมาที่ สองจุดห้าขีดสาม นะครับ หากไปทางสูงเนี่ยยิงสามลูกเนี่ยได้เพียงครึ่งหนึ่งนะครับก็ถ้าอยู่ทางต่ำเนี่ยก็จะเสียครึ่งหนึ่งนะครับก็คู่นี้ จากการเจอกันนะครับก็มีสกอร์เกิดขึ้นเกือบทุกนัดนะครับก็มองว่าคู่นี้ดึงขึ้นสูงเนี่ยไม่น่าเสียหายนะครับก็พอไปลุ้นกันได้นะครับส่วนมุมมองหรือทัศนคติของมิกดูบอลในคู่นี้นะครับผมมองว่าคู่นี้ สเปนเนี่ยก็ ทำผลงานได้ดีครับในรอบนี้แต่สถานการณ์แบบตัวหลักๆเนี่ยอาจจะยังอยู่ไม่ครบแต่ผมว่ายังไม่ใช่ปัญหาใดๆนะครับในการเจอกับทางด้านเดนมาร์กครับในคู่ ต่อกรจากผลงานและสถิติการเจอกันเนี่ยเหมือนทางทีม เดนมาร์กเนี่ยก็ ฟอร์มดีนะครับแต่ว่ายังเจอที่ของที่ยังไม่แข็งพอสมควรนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ ที่จะพอสู้กันได้นะผมมองว่าคู่เนี่ยชื่อชั้นของนักเตะเนี่ยก็ไม่ต่างกันมากครับแต่แนวรุกของทีมชาติสเปนเนี่ยดุดันเอาพอสมควรครับถ้าเล่นเก้าสิบนาทีเนี่ยผมมองว่าเดนมาร์กอ่ะอาจจะต้านไม่อยู่ครับผมมองว่าคู่นี้เชียร์ไปทางด้านทีมชาติสเปนครับก็ฟันธงครับสเปนครับชนะเดนมาร์กไปที่สองประตูต่อศูนย์เลยทีเดียวนะครับแล้วเรามาต่อคู่ที่สองกันเลยนะครับ คู่ที่สองครับก็จะเป็นทางด้าน โครเอเชียครับ เปิดบ้านพบกับสกอตแลนด์นะครับในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกเหมือนกันครับกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งนะครับโดยทางด้านโครเอเชียจะเปิดโอโอปัสอารีนานะครับพบกับสกอตแลนด์ในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาหรือห้าทุ่มตรงตามเวลาบ้านเรานะครับเรามาดูตารางคะแนนของทั้งสองทีมกันเลยนะครับ ตารางคะแนนของทั้งสองทีมก็ โครเอเชียเนี่ยแข่งสองนัดชนะหนึ่งแพ้หนึ่งครับมีสามคะแนนครับยิงได้เสียเนี่ยสองลูกครับผลต่างของประตูเนี่ยอยู่ที่ ลบอยู่ที่ศูนย์ประตูพอดีนะครับก็ยิงทั้งยิงทั้งเสียเท่ากันนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างสกอตแลนด์ครับก็แข่งสองนัด ยังไม่ชนะใครเลยนะครับแพ้ไปถึงสองนัดรวดเลยนะครับ มีศูนย์คะแนนครับก็ยิงได้สามเสียห้านะครับผลต่างประตูอยู่ที่ลบสองนะครับส่วนทางด้าน ผลงานห้านัดหลังสุดของโครเอเชียนะครับก็ผลงานห้านัดหลังเนี่ย ถือว่าไม่ดีเอาทีเดียวครับเพราะว่าชนะเพียงหนึ่งเกมครับเสมอสองแพ้สองครับแต่ว่านัดล่าสุดก็เพิ่งเอาชนะ โปแลนด์มาได้ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับในรายการนี้นะครับก็เรียกได้ว่าก็อาจจะมีกำลังใจกลับขึ้นมาในการเล่นเกมนัดนี้ได้อีกครั้งนะครับ ส่วนทางด้าน ทีมเยือนอย่างสกอตแลนด์นะครับก็แดงเถือกเลยนะครับก็พวกเขานี่แพ้รวดถึงสี่เกมแพ้ สี่เกมจากห้านัดหลังเลยนะครับก็ เสมอเพียงเกมเดียวและไม่ชนะใครเลยครับเรียกได้ว่าผลงานเนี่ยย่ำแย่เลยทีเดียวนะครับก็เกมรับเสียง่ายนะครับเกมรุกก็ยิงคู่แข่งได้แบบกระปิดกระปอยนะครับก็ทำผลงานได้ไม่ค่อยดีนะครับส่วนเกมล่าสุดในรายการนี้ก็พ่ายแพ้ให้กับโปรตุเกสไปที่สองประตูต่อหนึ่งนะครับ ส่วน Head to Head หรือ การเจอกันของทั้งสองทีมนะครับก็ทั้งสองทีมเนี่ยห้านัดหลังสุดในการเจอกันนะครับก็เป็นทางด้าน ก็เรียกได้ว่าสูสีครับไม่ได้มีใครข่มใครเลยทีเดียวครับย้อนไปเมื่อปี สองพันหนึ่ง ครับก็เป็นทางด้านโครเอเชียนะครับที่เอาชนะ สกอตแลนด์มาได้ที่ สามประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนเรามาดูความพร้อมก่อนเกมของทั้งสองทีมกันเลยนะครับ ความพร้อมก่อนเกมของทั้งสองทีมครับกุนซืออย่าง สลัตโกดาลิตนะครับไม่ได้เรียกตัวโยฮันสตานิซิตมาริน ปอนกาซิตนะครับสองกองหลังและ ลอบโลเมเยอร์ครับมิดฟิลด์ที่มีการบาดเจ็บครับอย่างไรก็ตามครับก็จะได้อย่างมาตินเออร์ลิสนะครับฟิตกลับมาช่วยงานเช่นเดียวกันครับส่วนในการจัดทัพของพวกเขาครับพวกเขาจะวางมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับโดยมีลูก้ามูดิตเป็นกัปตันทีมครับยังพร้อมนำทัพโดยจะ เดินเกมลุกร่วมกับมาติโอปาเลซิตนะครับกับมาเตโอโควาซิตนะครับสองห้องเครื่องตัวเก่านะครับส่วนกองหน้าในค่ำคืนวันนี้ก็จะใช้เป็นทางด้านอีกอร์มา มามาตาโนวิชนะครับน่าจะได้ลง น่าจะมีโอกาสได้ล่าตะข่ายในค่ำคืนวันนี้ครับส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างสกอตแลนด์ของ กุนซือสตีฟคาร์ตนะครับมีปัญหาตัวผู้เล่นหลายรายครับอย่างแองกัส นะครับ เกกเทเลอร์ โรเลน แซงแลนนะครับคีเลนเทียนี่นะครับนาธาน เพนเดอร์สันนะครับ แอรอนฮิตนะครับและจอห์นแม็กกินครับทั้งหมดเนี่ยได้รับ อาการบาดเจ็บครับต้องถอนตัวออกไปครับส่วนในการจัดทัพนะครับพวกเขาก็จะวางมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับโดยจะมี สกอตแม็กโทมิเน่ครับจอมทัพตัวเก่งจากนาโปลีครับพร้อมประจำการเช่นเดียวกับแอนดรูว์โรเบร์ตสันครับฟูลแบ็กจากลิเวอร์พูลครับส่วนกองหน้าก็จะเป็นทางด้าน ลีดอนไคนะครับจะเป็นตัวเลือก แรกในการจบสกอร์ในค่ำคืนวันนี้นะครับส่วนตลาดราคาที่เปิดมาครับตลาดราคาที่เปิดมาก็เป็นทางด้านโครเอเชียนะครับต่อมาถึงหนึ่งลูกเลยครับก็ หากเชียร์โครเอเชียเนี่ยหนึ่งลูกไม่เพียงพอนะครับส่วนตลาดราคาสูงต่ำนะครับก็เปิดมาที่ สองจุดห้า นะครับก็ยิงสองลูกเนี่ย ยังไม่เพียงพอต่อการที่จะอยู่ทางสูงนะครับคู่นี้ผมมองว่าดึงขึ้นสูงเนี่ย อาจจะลุ้นสบายกว่านะครับผมมองว่าคู่นี้มีแน่นอนครับสองลูกนะครับ เราต้องเป็นลุ้นลูกที่สามนะครับเพื่อความชัวร์และการกินเต็มและชนะราคาตลาดนะครับส่วนเรามาฟังมุมมองหรือทัศนคติ ในคู่นี้กันก่อนเลยนะครับคู่นี้สกอตแลนด์ครับ สองเกมแรกเนี่ยแพ้รวดครับไม่มีแต้มเลยครับก่อนหน้านี้เนี่ยก็เสียกำลังหลักไปหลายรายครับต้องมาเยือน ทีมอย่างโครเอเชียที่กำลังกลับมาเข้าฝักเข้าฟอร์มนะครับโดยนัดล่าสุดเนี่ยก็ศักยภาพผู้เล่นก็ยังคงแข็งแกร่งดีพอครับที่จะบดเบียดเอาชนะได้ เมื่อรวมกับ head to head และแรงกระตุ้นเนี่ยจากกองเชียร์มั่นใจว่าขุนพลโครเอเชียเนี่ยน่าจะเอาชนะได้สำเร็จนะครับแต่ผมมองว่าคู่เนี้ย บอลก็คู่คี่สูสีครับถึงโครเอเชียเนี่ยจะชนะแต่ว่าผมมองว่ายังไม่ ห่างเกินสองลูกครับผมมองว่าคู่นี้ดึงขึ้นสูงเนี่ยน่าเชียร์น่าลุ้นมากกว่าครับฟันธงครับโครเอเชียชนะสกอตแลนด์ที่สองประตูต่อหนึ่งครับ สูงจัดไปครับ ส่วนคู่ที่สามนะครับมาต่อกันเลยนะครับคู่ที่สามก็จะเป็นทางด้าน โปแลนด์ครับพบกับโปรตุเกสนะครับที่จะลง เตะในเวลา ตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีนะครับสนามที่ใช้ค้าแข้งก็จะเป็นทางด้านสตาดิโอนาโร โดวีนะครับ โดยคู่เนี้ยก็ เรามาดูผลงานหรือตารางคะแนนของทั้งสองทีมกันก่อนเลยนะครับตารางคะแนนเนี่ยก็พวกเขาอยู่สายเดียวกับคู่เมื่อคู่นะครับก็เป็นทางด้านโปรตุเกสนะครับที่ ชนะสองนัดติดต่อกันเลยนะครับแข่งสองนัดนะครับยิงได้สี่ลูกเสียสองลูกนะครับก็ผลต่างของสกอร์ก็อยู่ที่บวกสองครับมีหกคะแนนครับอยู่อันดับจ่าฝูงครับส่วนทางด้านเจ้าบ้านอย่างโปแลนด์ครับก็อยู่อันดับที่สามครับแข่งสองนัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งครับ ยิงได้สามเสียสามครับผลต่างของประตูอยู่ที่ศูนย์ครับมีสามคะแนนครับแต้มเท่ากับอันดับที่สองนะครับแต่ว่าลูก ได้เสียเนี่ยโดนยิงเยอะกว่านะครับเลยทำให้อยู่อันดับที่สามนะครับส่วนผลงานห้านัดหลังของเจ้าบ้านอย่างโปแลนด์ครับผลงานห้านัดหลังของพวกเขาเนี่ยก็ ถือว่ากระท่อนกระแท่นครับกระเสือกกระสนพอสมควรครับแต่ สองนัดหลังสุดในรายการนี้ก็ชนะสกอตแลนด์ได้ถึงสามประตูต่อสองครับแต่นัดล่าสุดก็ไปพ่ายแพ้ให้กับโปรตุเอโครเอเชียเอโครเอเชียนะครับที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างโปรตุเกสนะครับก็ผลงานห้านัดหลังเนี่ยก็ ชนะสาม เสมอ เสมอในเกมเนี่ยสอง สองเกมนะครับแต่ว่าไปแพ้ไปแพ้จุดโทษนะครับส่วนทางด้านสองนัด หลังในรายการเนี่ยพวกเขาเอาชนะได้รวดเลยนะครับก็ชนะโครเอเชียที่สองประตูต่อหนึ่งชนะสกอตแลนด์ สองประตูต่อหนึ่งนะครับเรามาดู head to head การเจอกันของทั้งสองทีมกันเลยครับคู่นี้คู่คี่สูสีครับผลเนี่ยออกทางออกได้หลายหน้าเลยทีเดียวนะครับก็มีทั้งแพ้มีทั้งชนะออกถือว่าบอลเนี่ยบอลสามหน้าเลยทีเดียวนะครับก็นัดล่าสุดเนี่ยต้องย้อนไปปี สองพันสิบแปด ครับพอเป็นทางด้านโปรตุเกสครับ เปิดบ้านรับการเยือนโปแลนด์ครับผลสกอร์ที่จบไปในค่ำคืนวันนั้นก็อยู่ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับก็คู่คี่สูสีเลยทีเดียวครับส่วน ความพร้อมก่อนเกมของทั้งสองทีมครับก็ ทีมเจ้าบ้านโปแลนด์ของกุนซือมิเชลโปเวียนะครับ ไม่ได้เรียกตัวอย่างไอทางด้านอาคาดิอุสมิลิกนะครับกองหน้าจากยูเวนตุสครับที่มีการบาดเจ็บยาวนะครับส่วนขณะที่ทางด้านแคสเปอร์ คอสซากี้ครับกองกลางจาก กาเซียเตปในตุรกีนะครับก็ไม่ได้เรียกมาด้วยเช่นเดียวกันครับเป็นทางด้านมาติอุส สกีไฟเช็คนะครับกองหลังและทางด้าน บาโลเม ดากอฟสกี้ครับผู้รักษาประตูทางด้านของทีมพานาทีไนกอสนะครับทั้งหมดเนี่ยมีอาการร่างกายที่ไม่สมบูรณ์แบบครับเลยทำให้ต้องถอนตัวออกไปนะครับส่วนทางด้านกำลังหลักเนี่ยก็ยังมีทางด้าน ปีโอดอร์ซิลินกี้ครับเยมเบเนลิกและก็โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ครับกัปตันทีมที่พร้อมจะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับส่วนทางด้านระบบที่พวกเขาจะเล่นในค่ำคืนวันนี้ก็ ใช้เป็นระบบ สาม ห้า สอง นะครับ ผู้รักษาประตูก็จะเป็นทางด้านลูคัสสโคลุตกี้นะครับแนวรับสามตัวก็เป็นแยนเบเนลิก พาเวลดาวินโดวิชนะครับยาคุบ คิวิออสนะครับส่วน กลางสามตัวข้างในก็จะเป็นทางด้าน ปีแอร์ปีโอดอร์ซิลินกี้ครับเซบาสเตียนไซมาร์กี้นะครับแคสเปอร์ อูบาสกี้นะครับส่วนวิงแบ็กทั้งสองข้างก็จะเป็นทางด้าน ซิมิซาร์ฟาร์คอฟสกี้นะครับแล้วก็เป็นทางด้านยาคุบ โมเดอร์นะครับส่วนแนวกองหน้าสองตัวก็จะเป็นทางด้าน คิดตอน ปีคอนแทคนะครับแล้วก็เป็น หอหอกหน้าเป้าในค่ำคืนวันนี้ก็เป็นทางด้านโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับที่จะล่าตะข่ายนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับความพร้อมของทีมเยือนโปรตุเกสของกุนซือโรเบโตมาร์ติเนสครับไม่มีปัญหานักเตะที่ถอนตัวออกในรายการครั้งนี้เลยเลยนะครับทางด้านลาเอล เกเรโรครับฟูลแบ็กของบาเยิร์นมิวนิกครับถูกเหมือนว่าแม้จะมีส่วนร่วมกับ ทีมเยอะแต่ในซีซั่นเนี่ยมีการเรียก ทางด้านเรนาโตเวกาครับแบ็กซ้ายจากเชลซีมาติด ทีมและมีโอกาสประเดิมเกมแรกนะครับส่วนทางด้านกำลังหลักอย่างลูเบนดีอาร์ต เบนาโดซิลวานะครับบูเนอร์เฟอร์นันด์วิตินยาและคริสติโนโรนัลโดครับทั้งหมด ยังพร้อมออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับส่วนโปรตุเกสก็จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูก็เป็นเดียโก้คอตานะครับ คู่เซนเตอร์ก็จะเป็นทางด้าน อันโตนิโอซิลวานะครับยืนคู่กับลูเบนดีอาร์ครับส่วนแบ็คทั้งสองข้างก็จะเป็นทางด้านเดียโก้ดาโลครับนูโน่เมนเดสนะครับส่วนกลางสามตัวก็จะเป็นทางด้านวิตินยาชูอัลปาลินยานะครับแล้วก็ เบเนโตซิลวานะครับส่วนแนวรุก สามประสานแนวรุกของโปรตุเกสก็จะเป็นทางด้านบรูโน่เฟอร์นันด์ราฟาเอลเลอานะครับแล้วก็หัวหอกก็จะเป็นทางด้านคริสเตียโนโรนัลโดกัปตันทีมนะครับที่จะพร้อมล่าตะข่ายเช่นเดียวกันครับส่วน ตลาดราคาที่เปิดมาครับตลาดราคาก็เป็นทางด้านโปรตุเกสนะครับ เปิดหน้าเสือมาที่ ศูนย์จุดห้า ขีดหนึ่งครับ ถ้า อยู่ฝั่งโปรตุเกสเนี่ยมีหนึ่งลูกเนี่ยกินเพียงหูเดียวนะครับยังยังไม่อิ่มหนำสำใจครับต้องลุ้นลูกที่สองครับถึงจะกินอิ่มๆนะครับส่วนทางด้านตลาดราคาสูงต่ำเนี่ยก็เปิดมาที่ สองจุดห้า ครับก็คู่นี้ จากสถิติและการวิเคราะห์ในการเจอกันนะครับ ก็คู่นี้ก็จะยิงกันพอได้พอสมควรครับ จะไม่ค่อยจบเสมอที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ ถือว่าต้องย้อนกลับไปเนี่ย แต่ว่าก็มีสกอร์แทบจะทุกนัดนะครับ และผลงาน ห้า นัด ของทั้งสองทีมเนี่ยก็ ยิงประตูได้ยิงประตูคู่แข่งก็ได้ดีพอสมควรนะครับ ก็เรียกได้ว่าคู่นี้สูงก็น่าลุ้นน่าเชียร์นะครับ ส่วนมุมมองของผมในคู่นี้โปรตุเกสนะครับ ก็ยังมีศักยภาพทีมที่ดีกว่าก็จริงครับ แต่ก็ต้องยอมรับว่าไม่ง่ายครับ เพราะว่าต้องมาเยือนซึ่งจากสถิติการเล่นนอกบ้านในรายการนี้เนี่ยไม่ได้ดีทั้ง โปแลนด์มีมาตรฐานผู้เล่นที่ไม่ธรรมดาเช่นเดียวกันครับ และพวกเขาอ่ะยังมีหัวหอกอย่างเลวานดอฟสกี้นะครับกำลังอยู่ในช่วงท็อปฟอร์มครับยิงกระจายเลยทีเดียวนะครับ นัดเนี้ยมีกองเชียร์หนุนหลังครับ สถิติการเจอกันที่ผ่านมาสี่นัดเกมติดเนี่ย นัดเนี้ยยังมองว่าโปแลนด์น่าจะเอาอยู่นะครับ น่าจะแยกย้ายแบบมีแต้มทั้งคู่นะครับ คู่นี้ผมมองว่ารองโปแลนด์น่าจะ ฟินนะครับ ฟันธงครับ สกอร์ที่น่าจะเกิดขึ้นในค่ำคืนนี้ครับ อยู่ที่ สองประตูต่อสองครับ ผมมองว่าคู่นี้ติดสูงไปด้วยเนี่ยก็น่าจะลุ้นง่ายเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนเรามาคู่สุดท้ายของค่ำคืนวันนี้เลยครับ คู่สุดท้ายของค่ำคืนวันนี้ก็จะเป็นทางด้าน เซอร์เบียเปิดบ้านพบกับสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ก็ จะลงเตะในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีเช่นเดียวกันนะครับ คู่นี้ แล้วเรามาดูตารางคะแนนกันก่อนเลยนะครับ ตารางคะแนนเนี่ยก็ อยู่ใน สายเดียวกับสเปนกับเดนมาร์กนะครับ ที่ เจ้าบ้านอย่างเซอร์เบียนะครับ ก็แข่งสองนัด เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับ ยังไม่ชนะใครเลยในรายการนี้ครับ เสียไปถึง สองลูกเลยทีเดียวนะครับน่า แล้วก็ ผลต่างของประตูเนี่ยอยู่ที่ลบสองครับ และเกมล่าสุดก็เสมอ ศูนย์ศูนย์ ครับ มีเพียงหนึ่งแต้มนะครับ ส่วนทางด้านสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ก็แข่งสองนัดครับ ก็ยังไม่ชนะใครเลยครับ แพ้รวดถึงสองนัดเลยครับ แล้วก็ยิงได้เพียงหนึ่งประตูครับ เสียไปถึงหกลูกเลยทีเดียวครับ ผลต่างประตูเนี่ยอยู่ที่ลบห้าครับ มีศูนย์คะแนนครับ ส่วนเรามาดูฟอร์มห้านัดหลังของเจ้าบ้านเซอร์เบียเลยครับ เจ้าบ้านเซอร์เบียเนี่ยฟอร์มห้านัดหลังเนี่ยเสมอถึงสามนัดครับ แล้วก็แพ้ถึงสองนัดครับ ยังไม่ชนะใครครับ ยังสะกดคำว่าชนะไม่เจอนะครับ ส่วนสองนัดหลังในรายการเนี่ยก็เสมอสเปนครับศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ แล้วก็นัดล่าสุดก็แพ้ให้กับเดนมาร์กที่สองประตูต่อศูนย์เลยทีเดียวนะครับ ส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างสวิตเซอร์แลนด์ครับ พวกเขาเป็นทีมที่มี ฟอร์มนี่ถือว่า ย่ำแย่เลยครับเหมือนไม่ได้ไม่ได้ต่อเนื่องจากบอลยูโรนะครับที่พวกเขาโชว์ผลงานได้ดีนะครับส่วนสามนัดหลังเนี่ยตั้งแต่แพ้ทีมชาติอังกฤษนะครับ สองเกมหลังสุดในรายการนี้เขาก็แพ้ให้กับเดนมาร์กสองประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็แพ้ให้กับสเปนถึงสี่ประตูต่อหนึ่งเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าเกมรับเนี่ยเสียประตูค่อนข้างเยอะนะครับเกมรุกเนี่ยยิงคู่แข่งได้เพียงหนึ่งลูกนะครับ จากสองเกมหลังสุดนะครับแล้วส่วนการเจอกันของทั้งสองทีมเนี่ยคู่นี้เจอกันเพียงสองครั้งเท่านั้นนะครับ โดยเป็นทางด้านสวิตเซอร์แลนด์ครับที่คว้าชัยได้ถึงสองนัดเลยทีเดียวนะครับก็นัดล่าสุดที่เจอกันก็เมื่อปีสองพันสองเออปีสองพันยี่สิบสองครับ เกมนี้สู้กันได้สนุกดูเดือดเลยครับก็สวิตเซอร์แลนด์เอาชนะไปที่สามประตูต่อสองครับ ส่วนทางด้าน สภาพความพร้อมก่อนเกมของทั้งสองทีมครับสภาพความพร้อมของเจ้าบ้านเนี่ยครับก็ทางด้านเซอร์เบียของดาแกนสดอยโควิดครับนายใหญ่นะครับเกมนั้นเนี่ยพวกเขาจะจัดทัพจัดเต็มอย่างแน่นอนครับเรื่องการวางหมากเนี่ยไม่ได้เหมือน มาเหมือนเดิมครับโดยจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับ อาจจะใช้กองหน้าอย่างทางด้านอเล็กซานดามิโตวิชนะครับ ที่จะเป็นหัวหอกในการล่าตะข่ายนะครับคาดว่าผู้เล่นที่จะลงสนามในค่ำคืนวันนี้ของทางด้านเซอร์เบียนะครับก็จะเป็นทางด้านผู้รักษาประตูครับไลโควิชนะครับหลังสามตัวก็จะเป็นทางด้านเอลาโควิชนิโคลัสมิเลนโควิชนะครับสตาฮิยาฟาโลวิชนะครับส่วน ส่วนขยับขึ้นมาตรงกลางสี่ตัวนะครับก็จะเป็นทางด้านคอสตา เนเนเดลโควิชซาซาลูคิดมาโก กูยิต เนมันยา มักซิโควิชนะครับส่วน ทางด้านแนวรุกหลังกองหน้าสองตัวก็จะเป็นทางด้านเชตโกบีมันเซวิชนะครับลาซามาซาวิซิตนะครับส่วนเนี่ยกองหน้าหนึ่งตัวก็จะเป็นทางด้านอเล็กซานดามิโตวิชนะครับ ที่พร้อมจะ ผลิตสกอร์ในค่ำคืนวันนี้ครับส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างสวิตเซอร์แลนด์ครับของกุนซืออย่างมูรัตยาคินนะครับ ก็เตรียม ตัวมาดีพอสมควรครับเตรียมผลักดันทางด้านนิโคลัส เอลเวดี้นะครับกองหลังจากกับบักนะครับขึ้นมาเป็นแกนหลักแนวรับใน ทีมชุดนี้ครับส่วนทางด้านฟาเบียนแชร์นะครับประกาศอำลาทีม ชาติอย่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับส่วนทางด้านการจัดทัพนะครับพวกเขาก็จะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับพร้อมวางทางด้านเมโลฟอยเลอร์นะครับยืนคู่กับกานิชาก้าครับนำทัพแดนกลางครับและส่งเป็นทางด้าน เอ็มมิโมนะครับยืนเป็นศูนย์หน้านะครับส่วนทางด้าน สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนวันนี้ก็ทางด้านผู้รักษาประตูก็จะเป็นทางด้านโคเบลนะครับส่วนแนวรับสามตัวก็จะเป็นทางด้านนิโค เอลเวดี้ มานูเอล อาคานจีนะครับ แล้วก็ริคาโด โรดริเกสนะครับ ส่วนขยับมาตรงกลาง สี่ ตัวนะครับ ก็เป็นทางด้านซิวัต วิทแมร์นะครับ เรโม ฟอยเลอร์นะครับ กานิชชาก้านะครับ แล้วก็มิเชล เอลมิเซอร์นะครับ แล้วก็แนวรุกหลังกองหน้าก็จะเป็นทางด้าน ยานเอนดอยนะครับ เชกี้อัมดูนี่นะครับ แล้วก็เป็นทางด้านหน้าเป้าก็เป็นทางด้านบีฟเอมิโลนะครับ ส่วนตลาดราคาที่เปิดมาครับ ก็คู่นี้ก็เปิดมาไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบครับ เปิดมาที่เสมอนะครับ แต่ว่าราคาน้ำดีเนี่ยต้องไปทางที่สวิตเซอร์แลนด์ครับ น้ำจะล้นๆนะครับ ก็คู่นี้ ราคาสูงต่ำก็มาที่ สองขีด สองจุดห้า นะครับ ก็หาก ยิงสองลูกแล้วดึงไปทางสูงเนี่ยก็จะเสียครึ่งหนึ่งนะครับ ก็อยู่ต่ำเนี่ยก็จะได้ครึ่งหนึ่งนะครับสำหรับราคาสูงต่ำในคู่นี้นะครับ ส่วนเรามาดู มุมมอง ในคู่สุดท้ายของมิกดูบอลกันเลยนะครับ ก็คู่นี้เจ้าถิ่นเซอร์เบียนะครับ ผลงานเนี่ยเสมอต้นเสมอปลายก็จริงนะครับ แต่เป็นบอลจอมเสมอครับ อีกทีมเนี่ย เลยก็ว่าได้ครับ เพราะว่า ห้า เกมหลังเนี่ยเสมอถึง สี่ นัดครับ ชนะเพียง หนึ่ง นัดนะครับ ส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ก็เป็นบอลจอมเสมอเช่นเดียวกันครับ เพราะว่า ห้า นัด หลังสุดของพวกเขาเนี่ยแพ้ไปถึง สาม เกมครับ แต่ ด้วยเกมเนี่ยต้อง ออกมาเยือนครับ อย่างแน่นอนครับ จากสถิติที่เจอกันครับ ก็เป็นสวิตครับที่เหนือกว่าอย่างชัดเจนครับ และราคาบอลก็เปิดมาให้เสมอครับ ก็มองว่าคู่นี้ ก็ไม่ได้แพงไม่ได้อะไรกันมากครับ ทีมเยือนเนี่ยสามารถแบบ สามารถบุกมาเอาชนะได้อย่างแน่นอนครับ ผมมองว่าคู่นี้อยู่เสมอทางด้านสวิตเซอร์แลนด์น่าจะเชียร์อุ่นใจมากกว่าครับ ลุ้นถึงชนะได้เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็คู่นี้บอลสูงก็น่าสนใจครับ บอลสูงเปิดมาเพียง สอง สองจุดห้า เองนะครับ ก็ยิงสองลูกเนี่ยเสียเพียงครึ่งหนึ่งครับ ผมมองว่าลุ้นเนี่ย ลุ้นลูกที่สามเนี่ยน่าจะโอเคเลยทีเดียวนะครับ ก็คู่นี้ฟันธงครับ สวิตเซอร์แลนด์ชนะเซอร์เบียที่สองประตูต่อหนึ่งนะครับ ก็เรามาฟัง เรามาสรุป เรามาสรุปทัศนคติหรือมุมมองของผมในสี่คู่ในวันนี้กันเลยนะครับ ก็คู่แรกก็เป็นทางด้านสเปนครับ พบกับเดนมาร์กครับ คู่นี้ให้ เชียร์ไปทางด้านสเปนแล้วก็เชียร์สเปนอุ่นใจนะครับ แล้วก็คู่ที่สองก็เป็นทางด้านโครเอเชียพบกับสกอตแลนด์ครับ คู่นี้ก็ น่าเชียร์ไปทางที่ โครเอเชียนะครับ น่าเชียร์น่าลุ้นเลยทีเดียวครับส่วนทางด้านคู่ที่สามก็เป็นทางด้านโปแลนด์พบกับโปรตุเกสครับคู่นี้ดึงขึ้นสูงได้ดึงขึ้นสูงเลยนะครับก็อยู่โปแลนด์ด้วยหรือจะไปสูงเนี่ยผมแนะนำให้สูงครับคู่นี้จบแน่ครับสองประตูต่อสองครับส่วนทางด้านเซอร์เบียพบกับสวิตเซอร์แลนด์ครับก็ให้เลือก อยู่เสมอทีมเยือนอย่างสวิตเซอร์แลนด์มากมากกว่านะครับแล้วก็เหน็บสูงไปด้วยเนี่ยไม่เสียหายครับคู่นี้ฟันธงครับเซอร์เบียแพ้ให้กับสวิตเซอร์แลนด์ที่หนึ่งประตูต่อสองครับ ก็เพื่อนๆคนไหนชอบตัวไหนเชียร์ตัวไหนก็คอมเมนต์กันที่ใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับก็วันนี้ก็ ขอฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องมิกดูบอลด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับก็วันนี้ก็ ขอลาเพียงเท่านี้ครับก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆนะครับก็วันนี้ก็ชอบก็จัดขัดก็สวนนะครับก็ขอบคุณครับ